อ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้าเหรอครับ และอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
โคศก
อืม เดี๋ยวขอทดสอบหน่อยได้ไหมว่าคุณแม่
โคศก
จะรู้ไหมว่าตัวอักษรแปลกๆพวกเนี้ยเขาอ่านว่าอะไร ตัวนี้ตัวอะไร
สสันฐาน
อ้าวทำไมรู้อ่ะ
<laughs> อันนี้ดอชดา
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
มีกี่อย่าง
จ้าชชดานี่แหละ
อ่า แล้วงั้นอันนี้ล่ะ
นี่ดอดอชดากับตอปตัก
อันไหนดอชดา
ดอชดาอันนี้จะมั้งดอชดาอันนี้ตอปตักจะมั้งนะ
อยากเดียวเป็นอะไร
เนี่ยอยากเดียวเป็นดอชดา
อ่าฮะ แล้วสองอย่างอ่ะ
สองอยากนี่ตอปตัก
ตะวันตักใช่ไหม
อ่า
ใช่แล้วเก่งมากเลย
ละอ่านอนเนนเดินย่อง
ง่าย หืมเดินย่องด้วยเหรอ
นอนเนนเดินย่องชอบเข้ามาจอง
เข้ามาเลยนะ เข้าเข้ามาเลยนะ
ทำหนังสือก็เพี้ยนหมด